ไม่ต้องรอ 30-40 ปี ทะเลไทยแย่แล้ว ถึงบทอวสานหายนะโลกเดือด หญ้าทะเลปะการัง สัตว์น้ำ ตายหมด น้ำร้อนเท่าออนเซ็นในญี่ปุ่น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ อาจารย์ธรเผยบทอวสานหายนะโลกร้อน ทะเลเดือด น้ำในแหล่งหญ้าร้อนเท่าออนเซ็นในญี่ปุ่น ไม่ต้องรออีก 30-40 ปี มันเกิดขึ้นแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ นักวิทยาศาสตร์ทางทะเล และอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าขณะนำเครื่องวัดอุณหภูมิเพื่อวัดน้ำในแหล่งหญ้าในทะเล พบว่าอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส พร้อมระบุข้อความว่าน้ำในแหล่งหญ้าทะเลไทยร้อนเท่าออนเซ็นในญี่ปุ่น เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวจำนวนมาก หลายคนห่วงเรื่องภาวะโลกร้อน ต่อมาดร.ธรโพสต์ระบุเพิ่มเติมว่าเมื่อ 3 วันก่อน ผมเขียนมินิซีรีส์จุดจบ โดยทิ้งท้ายว่าจะมาเขียนบทอวสานเมื่อมาสำรวจพื้นที่และบทอวสานก็มาถึงจริง แม้จะภาวนาไว้ แต่หญ้าทะเล 810 ไร่ที่เกาะกระดาษจังหวัดตราดหายไปทั้งหมดเลย ทั้งหมดหมายความว่าหมดจริง ลองดูเปรียบเทียบปี 2563 เห็นดงหญ้าสีดำกว้างใหญ่ กรมทะเลรายงานว่ามีหญ้า 6 ชนิด ความหนาแน่น 90% ของพื้นที่ วันนี้คณะประมงมาสำรวจอีกครั้ง หญ้าไม่เหลือเลย สีดำๆที่เห็นในภาพปี 67 คือเศษปะการังตายและสาหร่ายหญ้าทะเล เหลือเพียงไม่กี่ต้น กุดสั้น มองไม่เห็นจากโดรน ที่นี่ไม่มีพยูน ไม่มีเต่ามากินหญ้า ไม่มีการขุดลอกร่องน้ำ ไม่มีการพัฒนาใดในระหว่างปี 63 ถึงปี 67 จึงสรุปได้ว่าโลกร้อนทำให้ทะเลแปรปรวนถึงขีดสุด ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา มีหลายอย่างฆ่าหญ้าทะเล สาเหตุหลักน่าจะมาจากน้ำลงต่ำผิดปกติในช่วงปี 64 ถึงปี 65 ทุกอย่างแห้งผาก ผิดจากวันนี้ที่แม้ในตารางน้ำบอกว่าลงเท่ากัน แต่ในความเป็นจริง น้ำปีนี้ไม่ลดต่ำเท่า 2-3 ปีก่อน แต่น้ำร้อนจีในบริเวณที่เคยมีหญ้าอุณหภูมิน้ำ 40 องศา ในทรายลึก 10 เซนติเมตร บริเวณที่รากหญ้าฝังอยู่ อุณหภูมิ 36 องศา ยังอาจเกี่ยวกับลมแรงมากในทิศทางผิดปกติบางช่วง รวมถึงแนวปะการังที่เคยเป็นกำแพงกั้นคลื่นทรุดโทรมจากปัญหาปะการังฟอกขาวซ้ำซ้อน ทำให้ไม่สามารถลดแรงคลื่นได้เหมือนเดิม จึงด้วยสาเหตุใดก็ตาม แหล่งหญ้าทะเลมากกว่า 810 ไร่ ใหญ่ที่สุดในแนวปะการังภาคตะวันออก เป็นที่อยู่ของปลาเกือบ 30 ชนิด ปูม้าเต็มไปหมด ตอนนี้แทบไม่เหลืออะไรสักตัว ปลาเอยปูเอยหายหมด เหลือแต่ทรายล้นๆ ความสามารถในการกักเก็บคาร์บอนของระบบนิเวศดีสุดในโลกก็ไม่มีเหลือเช่นกัน สภาพกลับกลายเป็นพื้นทรายธรรมดา มันน่าเศร้าเมื่อคิดว่าหญ้าทะเลที่ช่วยเรากักเก็บคาร์บอนมาตลอด สุดท้ายก็สู้โลกร้อนไม่ไหว พ่ายแพ้ตายจนหมดสิ้น แล้วใครจะช่วยเราลดคาร์บอน โลกก็ยิ่งร้อนหนักขึ้นไปอีก ผมไม่ทราบว่าอีกนานแค่ไหนแต่เราคงจะพยายาม ภารกิจนี้จึงไม่จบแค่สำรวจ จึงรวมถึงการทดลองหาพื้นที่พอฟื้นฟูได้ ทดลองปลูกเพื่อพัฒนาวิธีในอนาคต เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดให้เพื่อนทอนฟัง แต่ตอนนี้ขอไปตั้งสติก่อน เพื่อนทอนอยากรู้รายละเอียดมากขึ้น ย้อนไปอ่านวันก่อน ผมเขียนเรื่องจุดจบ และจุดจบก็มาถึงจริงๆครับ นี่แหละครับคือหายนะโลกร้อนทะเลเดือดที่มาถึงเมืองไทยแล้ว ไม่ต้องรอ 30-40 ปี มันเกิดขึ้นแล้วที่ตราด ที่ตรัง ที่กระบี่ และอีกบางที่ในทะเลไทย หญ้าทะเลของเราแย่มากแล้วครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เราตระหนักถึงความพินาศจากโลกร้อน ผลกระทบกับทะเล ภูมิอากาศ เศรษฐกิจปากท้อง และผู้คนอาจมีสักวันที่เราจะเอาจริงเรื่องโลกร้อนให้มากขึ้น เพื่อความหวังน้อยๆของเราและโลกเราครับ โดยในโพสต์ต่อมาดร.ธรบอกว่าใครๆก็อยากช่วยปลูกหญ้าทะเล นั่นเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนเป็นห่วง แต่ปลูกตอนนี้แล้วจะรอดไหม ผมจะทดลองให้เพื่อนทอนดูครับ หญ้าที่เห็นคือหน่วยกล้าตาย เพาะพันธุ์จากเมล็ดเนื้อเยื่อ อยู่ในสต็อกของหน่วยวิจัยหญ้าทะเลต้านโลกร้อนของคณะประมงมก.ตอนนี้หญ้าแน่นเต็มโรงเพาะ แม้ผมไปเปิดบ่อเก็บพันธุ์หญ้าทะเลที่สถานีคลองวาน ประจวบ แต่ก็ยังใช้เวลาอีกแป๊บ หญ้าแน่นไปเก็บไว้จะยิ่งโทรม อัตรารอดในโรงเพาะต่ำมากผมจึงตัดสินใจนำหญ้าแนวหน้ามาเกือบ100 ต้น เพื่อทดลองปลูกที่เกาะกระดาษ เน้นย้ำว่านี่คืองานวิจัยล้วนๆ พวกผมปลูกกันเองทั้งหมด ไม่มีชาวบ้านหรือใครมาช่วยทั้งนั้น ไม่ใช่ใจร้าย แต่เพื่อให้คงความเป็นงานวิจัย พวกผมปลูกกันเอง เทคนิคการเลือกจุดปลูกผู้เชี่ยวชาญหลายคนช่วยกันคิดทั้งใช้โดรนสำรวจเดินตากแดดหาจุดเกือบฮิสโตรกในที่สุดเราใช้วิธีตามหาราก รากเหง้าคือทุกอย่างของหญ้าคาทะเลบางจุดเหลือตอพอมีใบแต่เหง้าลีบเน่าปลูกไปก็ไม่รอดเราเสาะหาหญ้าทะเลสุดขอบฟ้าต้องขุดตามพื้นเป็นจุดๆถ้าเป็นจุดรากเน่าดินข้างล่างจะเป็นสีดำเหม็นต่างจากจุดที่ยังพอไปต่อได้ยังเป็นสีเทารากเหง้ายังพอดูได้แต่เธออ่อนแอมากเหง้าเปราะเล็กผิดปกติได้แต่หวังว่าเธอจะรอดช่วงทะเลเดือดจนถึงช่วงหน้าฝนมีงานวิจัยบางอย่างที่เราคิดว่าช่วยให้หญ้าตรงนี้แต่ยังเร็วไปที่จะบอกที่บอกได้คือผมลองปลูกหญ้าแล้วทำดีที่สุดแล้วส่งจุ๊บก่อนจากด้วยรอดไม่รอดเดือนหน้าจะมาตามดูนักวิทยาศาสตร์คงไม่สามารถทำแค่สำรวจไปเรื่อยๆบางงานความพินาศไปเรื่อยๆโดยที่คนอื่นไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่จะช่วยเราจึงพยายามแม้รู้ดีว่าอาจผิดหวังแต่อย่างน้อยเราก็ได้เริ่มได้คำตอบคำถามว่าปลูกแล้วรอดไหมยังเป็นแนวทางนำร่องสู่อนาคตเมื่อเราจำเป็นต้องฟื้นฟูจริงจังสู้ตายนะหญ้าแนวหน้าทั้งหลายต้องรอดหมายเหตุนอกจากหญ้าต้องรอดคนปลูกต้องรอดด้วยเมื่อวานเกือบตายวันนี้ทอนละลายแน่ครับ และโพสต์บทความล่าสุดดร.ธรบอกว่าปิดจ็อบหญ้าทะเลที่เกาะกระดาษด้วยการนำ Before After มาให้เพื่อนทอนดูว่าทะเลเดือดส่งผลแค่ไหนปี 2565 เราสำรวจแหล่งหญ้าทะเลพบสัตว์ต่างๆมากกว่า 30 ชนิดปลาอีก 27 ชนิดรวมงานของกรมทะเลมีปูม้าอยู่มากมายทุกแห่งหนปี 2567 เดินลุยแดดเป็นวันๆไร้หญ้าไร้ปูมีแต่ทรายล้นๆและเศษปะการังตายมีสาหร่ายนิดหน่อยเจอปลิงดำไม่กี่ตัวปลาก็น้อยนิดจนมิอาจกล่าวถึง น้ำทะเลลงต่ำร้อนมากในทรายก็ร้อนขุดลงไปเป็นโคลนสีดำเน่าเหม็นก็คงไม่มีอะไรบอกได้ยกเว้นช่วยกันลดโลกร้อนและรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุดครับ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ